สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการสร้างกลุ่มใน Facebook นะครับ ขั้นแรกให้เราเข้าสู่ระบบของเราก่อนนะครับ ระบบ Facebook เนาะเมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว ให้เราสังเกตเมนูด้านซ้ายนะครับ เลื่อนลงมานิดนึง จะมีไอคอนสร้างกลุ่มนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เมื่อเข้ามาในหน้าต่างนี้ให้เราคลิกที่ไอคอนสร้างกลุ่มใหม่หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราได้หน้าต่างลักษณะนี้ขึ้นมา ให้เราไปคลิกวงกลมช่องบนนะฮะ เปิดนะ เปิดทุกคนสามารถมองเห็นกลุ่มนะฮะ สมาชิกกลุ่มและสิ่งที่สมาชิกโพสต์ได้ เราต้องกำหนดเป็นช่องนี้เท่านั้นนะครับ ก็ชื่อกลุ่มเนี่ยให้เราตั้งไปตามความต้องการนะครับของเรา เราอาจจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะฮะ แต่ผมจะตั้งเป็นตลาดแม่สายแล้วกันนะตลาดแม่สาย อ่าเนี่ยนะครับ ตลาดแม่สาย สมาชิกนะครับ คุณต้องการเพิ่มใครเข้ากลุ่มบ้างนะ เราต้อง อ่า จะเพิ่มเลยไหมหรือว่าไม่เพิ่มนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไม่เพิ่มดูนะครับ แล้วก็กดที่สร้างนะฮะ ถ้าเราไม่เพิ่มเพื่อนเนี่ย คือเราจะไม่สามารถสร้างกลุ่มได้นะครับ เราต้องเพิ่มเพื่อนหนึ่งคน เพื่อที่จะสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับ ผมจะแอดเข้าก่อนเลยคนแรกเนี่ยนะครับ ไม่หล่อนะฮะ แอดปุ๊บ คราวนี้เราก็มากดคำว่าสร้างอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้นะครับ อ่าเนี่ยฮะ เมื่อเข้ามาในหน้าต่างนี้ให้เราเลือกเป็นไอคอน ไอคอนกลุ่มของเรานะครับ ผมจะเลือกเลือกเป็นใน อะไรนะ เอ่อ ฟุตบอลเนี่ย โลก ใบไม้ ต้นไม้ นะฮะ เราก็เลือกไปเรื่อยๆ ถ้าเราชอบอันไหนนะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นฟุตบอลแล้วกัน จากนั้นกดตกลง หรือว่ากดข้ามก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะฮะ ตกลง นะครับ คราวนี้เราก็จะสร้างกลุ่มได้ละ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะฮะ คือเราสามารถที่จะนำรูปมาใส่แทนที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็โดยด้วยการไปอัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรามานะฮะ ก็แค่นี้ครับ วิธีการสร้างกลุ่มง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ